สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนโหลด mod ภาษาไทยของเกม inzoi นะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ถนัดเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็อย่างแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเข้าเป็นลิงก์ Facebook ของเพจแปลเกมสู่ฝันนะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิป description คลิปนี้นะครับ ก็อย่างแรกก็เข้ามาในเพจของเกมสู่เกมแปลเกมสู่ฝันเนาะ อย่างแรกทุกคนก็จะเห็นเราเข้ามาตอนแรกทุกคนอาจจะไปอยู่ในแบบ mod ภาษาไทยอย่างอื่นเนาะแต่ว่าเราเลื่อนลงมาจะเจอ เขาจะเขียนว่าอัปเดต mod ภาษาไทย inzoi Islands Getaway เออ Getaway มั้งอ่าอาจจะอ่านผิดเดี๋ยวทุกคน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเนาะก็เป็นวันเมื่อวานเนาะโอเค ก็จะมีเขาก็จะบอกว่าเขาแปลมีการแปล object ใหม่ๆ ที่เพิ่มมาใน ดี แอล ซี ใหม่อ้อแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราจะบอกนะทุกคนก็ ตอนนี้เกมมันลดราคาอยู่เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหลือประมาณ เก้าร้อยสิบเก้า บาทนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดก็สามารถไปซื้อกันได้นะ แล้วก็มีอ่า ดี แอล ซี ใหม่ของไอซ์แลนด์นะทุกคนตัวนี้เลย ก็จะเป็นสามารถดำน้ำได้ว่ายน้ำได้ มีทะเลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีรีสอร์ทให้พัก จะมีหลายอย่างที่อัปเดตเข้าไปในตัวโหมดเกมเลยเนาะโอเค ต่อในเรื่องของการโหลด mod ภาษาไทยนะ ก็เราแนะนำให้ทุกคนเข้าตัวนี้นะ อันที่เราจะลงใส่ไว้ใน description ด้วยนะ โอเค กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ แล้วก็ทุกคนก็กดโหลดตรงนี้ได้เลยนะ โอเค โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็ปิดไปก่อน แล้วกดมาตรง โอ้ยไป กดผิด แล้วก็กดมาตรงดาวน์โหลดของเราเลย แล้วก็ กดตรงนี้ add tag to islands อ่า แล้วก็กดคำ แล้วก็ต่อไปมาที่ Steam แล้วก็กดมาตรงเกม inzoi กดตรงจัดการ แล้วก็จัดการอีกรอบ แล้วก็กดไปตรงคำว่าเปิดหาไฟล์ในเครื่อง มันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็ย่ออย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้ทุกคน แล้วก็มาตรงไฟล์เดิมที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ก็มาเอาไฟล์ตัวนี้นะ เข้ามาในนี้ มันจะถามว่าอาจจะมีแบบไฟล์เดิมที่มันซ้ำก็กดไปไม่ต้องสนใจนะทุกคน โอเค แป๊บเดียวเองนะทุกคน แล้วก็เข้าเกมได้เลย ปิดหน้านี้ออกไป ปิดหน้า Google ออกไปได้เลย แล้วก็เข้าเกมได้เลย มันก็จะเป็นภาษาไทย เดี๋ยวรอนะทุกคน อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ แล้วแต่ความแรงของคอมแต่ละคน รอโหลดแป๊บนึงนะครับ นี่ค่ะก็คือเข้ามาในหน้าเกมมันก็จะขึ้นเลยเป็นภาษาไทยกำลังเพิ่มประสิทธิภาพฝ่ายเกมก็คืออันนี้เหมือนเราติดตั้งมอดภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ โอเค ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้กลับมาลงคลิป มากเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าก็จะพยายามกลับมาลงคลิปนะ แต่ว่าถ้าช่วงปิดเทอมก็จะลงเยอะเหมือนเดิมแน่นอน โอเค ก็ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย